เลขหนึ่งหมายถึงความคิดใครเกิดวันที่หนึ่งมีเลขหนึ่งเป็นคนที่หัวสมองคิดตลอดเวลาเลขสองคือย้ำคิดย้ำทำครับนะครับเป็นคนวนเวียนเรื่องเดิมๆไม่จบเหมือนคุยแล้วจบแต่ไม่จบใครได้แฟนเกิดวันที่สอง ยี่สิบสองมีเลขสองไปดูได้เลยทะเลาะเมื่อไหร่มันขุดเรื่องเก่าเจ็ดชาติที่แล้วก็มาด่าได้เลขสามความรักไปดูได้เลยครับคนเกิดวันที่สามสิบสาม ยี่สิบสามพวกเนี้ยโหยหาความรักอยากมีรักแท้เลือกมากสุดท้ายนั่นน่ะแก่ตายอยู่คนเดียวเลขสี่นะครับเลขสี่หมายถึงคำพูดปากหนึ่งปากทำให้เกิดสงครามทำให้คนตายได้มากมายเพราะนั้นในภาษาจีนจึงไปพ้องเสียงคำว่าสีเลขสี่แปลว่าความตายด้วยครับจดไว้ใครได้แฟนเกิดวันที่สี่ไปดูสิโกรธไหมกินอะไรไหมแต่ถ้าบอกร้านที่เราจะกินไม่กินคนเกิดวันที่สี่จะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกมีอะไรไม่ค่อยพูดใครเป็นคุณหมอไปดูได้เลยสี่ห้าหกเป็นโรคซึมเศร้าเยอะเป็นโรคแพนิคคนเกิดวันที่ห้าในนี้มีไหมเลขห้าเรียกว่าอารมณ์ใครเกิดวันที่ห้า สิบห้า ยี่สิบห้ามีเลขห้าอยู่ให้ไปตรวจเรื่องความดันครับความดันสูงความดันต่ำเพราะว่าเป็นคนขี้โมโหง่ายจากหนึ่งปริ๊ดถึงร้อยเลยเลขหกคือความเครียดใครเกิดวันที่หก สิบหก ยี่สิบหกเป็นคนชอบแอบร้องไห้ชอบโทษตัวเองคิดมากเครียดไม่ไว้ใจใครง่ายๆถ้าโดนใครทำให้เจ็บแล้วเจ็บแล้วจำจนวันตายเพราะฉะนั้นคนเกิดวันที่หกจะมีลักษณะเหมือนเลขหกครับเลขหกเขียนเป็นตะขอใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนเกิดวันที่หกจะมีอาการปวดตรงบ่าบ่อยชอบหาหมอนวดเพราะว่าเมื่อยเส้นเครียดมันเยอะต่อมาครับคนเกิดวันที่เจ็ดบ้านไหนมีเลขเจ็ดเยอะๆไปดูได้เลยครับพระเยอะพระจากทั่วทุกที่เลยนะที่ศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทยมาอยู่ที่บ้านคุณหมดเลยนิมนต์มานะแต่ไม่ไหว้แล้วก็ตั้งไว้นะเน่าแล้วเน่าอีกของไหว้ของบูชาปล่อยจนเน่าให้พระกินของเน่าชีวิตจะดีไหมเพราะนั้นบ้านไหนมีเลขเจ็ดเยอะๆไปดูได้เลยครับจะมีแต่คนมายืมเงินมีญาติมาพึ่งพิงยิ่งมีพระเยอะจะเหมือนวัดเลยมีแต่คนเอาปัญหามาให้เลขเจ็ดนี่ดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ที่ไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นก็จะมีคนยากจนมาขอความช่วยเหลือคุณจะทะเลาะกับญาติเรื่องเงินญาติจะมายืมเงินพอไม่ให้ยืมปุ๊บทวงบุญคุณต่อมาครับเลขแปดใครเกิดวันที่แปด สิบแปด ยี่สิบแปดมีเลขแปดอยู่จำไว้เลยอีนี่หน้าเงินพูดอะไรไม่พ้นเรื่องเงินเกิดวันที่แปดคิดแต่เรื่องทำมาหากินโอ้ยอยากวางแผนทำมาหากินเกิดสิบแปดคิดแต่ขยายอยากจะทำอาชีพเสริมแต่ไม่ขยับจะทำอะไรก็กลัวพอจะคิดจะทำก็กลัวไม่เดินก็รวยไม่ได้เกิดวันที่ยี่สิบแปดใครจะได้ลูกเขยลูกสะใภ้ยี่สิบแปดถามมันก่อนมีหนี้หรือเปล่าเพราะคนเกิดวันที่เนี้ยทุกเรื่องเงินถ้าเขาไม่เก่งเรื่องการหาเงินบริหารเงินแปลว่ามีหนี้สินเยอะมีเท่าไหร่ก็จ่ายไม่พอแปดสิบแปด ยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยู่ชั้นไหนคุณลองดูแล้วกันแต่ละชั้นบ้านคุณเลขคุณนะครับมันจะเตือนของมันต่อมาครับเลขเก้าหมายถึงลูกบ้านไหนมีเลขเก้าเยอะๆบ้านนั้นส่วนใหญ่เลี้ยงกุมารเอากุมารมาไหว้เกี่ยวข้องกับการทำแท้งหรือแท้งคนเกิดวันที่สิบเก้ เก้า ยี่สิบเก้าใครได้เป็นแฟนโชคดีมากงี่เง่าพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเวลาอารมณ์ดีก็คุยรู้เรื่องเวลาอารมณ์โรแมนติกก็คุยภาษาต่างดาวงงงิง อะไรก็ไม่รู้นิสัยเหมือนเด็กๆอยู่กับแฟนแล้วขี้อ้อนโรคจิตติดแฟนอะไรประมาณนี้นะครับเรียกว่าเอาแต่ใจนั่นเองนะครับต่อมาครับใครเกิดวันที่ที่มีเลขศูนย์บ้างยกมือหน่อยคุณเป็นคนดีนะยกเลยอันนี้เลขศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบนี่แหละชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน หมายความว่าอะไรใครมีปัญหาอะไรกูเคลียร์หมดอะแต่เรื่องตัวเองไม่รอดหรือมีแต่คนเอาปัญหามาให้ใจอ่อนเจอหน้าเจออะไรนะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จแพ้น้ำตาสุดท้ายก็เป็นไงครับทำคุณคนไม่ขึ้น